ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาไลฟ์สดพร้อมให้ข้อมูลว่า เดือนมีนาคม 64 เจ้าหน้าที่อาจมีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ และมีการพูดถึงประเด็นเตรียมเอาผิดกับลุงพล ที่โฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ยี่ห้อหนึ่งเกินจริง โดยอ้างสรรพคุณว่าทานแล้วตาใส ตาสว่าง และเด็ก 5 ขวบสามารถทานได้นั้น พร้อมทิ้งปริศนาว่าระหว่างนายต้มกับเทวดาใครจะถูกจับก่อนกัน ส่วนบรรยากาศที่บ้านลุงพลช่วงเวลา 10 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เข้ามาตรวจพื้นที่บ้านลุงพลเพิ่มเติม ในคดีการบุกรุกป่าสงวนสำหรับคดีนี้มีคดีหลักเป็นคดีรุกป่าและป่าสงวนแห่งชาติ ดงภูพาน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหารวมเป็น 5 ข้อหา ประกอบด้วยดังต่อไปนี้ 1. ความผิดตามพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช 2484 มาตรา 54 ฐานกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองเพื่อตนเองหรือผู้อื่น มีโทษจำคุก 5 ปี ปรับ 50,000 บาท 2. ความผิดตามพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช 2484 มาตรา 55 ฐานครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถาง โดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตรา 54 ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นแผ้วถางป่ามีโทษจำคุก 5 ปีปรับ 50,000 บาท 3. ความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติปีพุทธศักราช 2507 มาตรา 14 ฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางทำไม้หรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติมีโทษจำคุก 6 เดือนถึง 5 ปี ปรับ 5,000 ถึง 50,000 บาท 4. ความผิดตามพรบ 2484 มาตรา 11 วงเล็บ 10 ผู้ใดทำไม้หรือเจาะหรือสับหรือเผาหรือทำอันตรายโดยประการใดๆ แก่ไม้หวงห้ามในป่าต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่หรือได้รับสัมปทานตามความในพระราชบัญญัตินี้ 5. ผิดตามมาตรา 69 วงเล็บ 36 ผู้ใดมีไว้ครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่มีรอยตราข้าภาคหลวงหรือรอยตรารัฐบาลขายเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าได้ไม้นั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับในกรณีความผิดตามมาตรานี้ถ้าไม้ที่มีไว้ในครอบครองเป็น 1. ไม้สักไม้ยางหรือไม้หวงห้ามประเภทขอหรือ 2 ไม้อื่น เป็นต้นหรือเป็นท่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างรวมกันเกิน 20 ต้น หรือท่อน หรือรวมปริมาตรไม้เกิน 4 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งผู้กระทำความผิดต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1-20 ปี และปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 บาท ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายสมเกียรติเปิดเผยว่าวันนี้เป็นการส่งตัวลุงพลให้กับพนักงานอัยการในคดีทำร้ายร่างกายและคดีไม้เจ้าแม่โสระพี ซึ่งพนักงานอัยการ มีการสอบถามข้อมูลไม่นาน หลังจากนี้ก็ต้องรอให้ทางอัยการตรวจสำนวนและนัดวันมาพบกันอีกครั้ง ซึ่งแนวทางการสู้คดีก็คงต้องเป็นเหมือนเดิมที่เคยพูดไป ส่วนเรื่องของข้อหาชิงทรัพย์นั้นก็อยู่ในสำนวนและตนขอไม่วิจารณ์ ทั้งนี้ตนมองว่าการที่ผู้การปทศ.กล่าวว่า ให้ชาวบ้านไปหาแนวทางเรื่องรูปปั้นพญานาคนั้นเป็นความคิดส่วนตัวของเขาและไม่เกี่ยวกับคดี ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้สร้างต่อ แต่มีบางคนไปตีความกันเอง และตนก็คงพูดไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ก็อยากหาแนวทางเพื่อลดความขัดแย้งในเรื่องนี้ สำหรับเรื่องที่ตนพูดถึงคนหัวโล้นให้มาทุบพญานาคนั้น ก็ให้ไปตีความกันเองว่าตนเองหมายถึงใคร ก็สงสัยว่าทำไมล่ะ ละครเรื่องนี้มีแต่คนหัวโล้น และถ้าเขาแน่จริงก็ถือค้อนมาทุบเลย และตนนั้นยืนยันว่าพญานาค ตั้งอยู่บนเสาคานแข็งแรง แต่ภาพที่ถูกเผยแพร่ไปนั้นเป็นแค่ดินยุบตัวลง เพราะ ตอนถมดินนั้นไม่ได้บดอัดดินจนแน่น แต่ฐานของพญานาคนั้น ตั้งอยู่บนเสาปูนที่ฝังไปในดินลึกถึง 4 เมตร และไม่มีทางถล่มแน่นอน นอกจากนี้ตนยังยืนยันว่าไม่ได้เกาเหลากับนายอัจฉริยะ สำหรับการไลฟ์สดของนายอัจฉริยะนั้นไม่ให้ฟ้องคดีตัดไม้กับยูทูบเบอร์นั้น เพราะตนมองว่ายูทูบเบอร์ที่ถูกฟ้องเขาเกี่ยวกับการตัดไม้หรือไม่ เพราะเจตนาของยูทูบเบอร์เพียงช่วยเหลือเจ้าของบ้าน ไม่มีเจตนาที่จะตัดไม้ ซึ่งตนก็ยืนยันที่จะช่วยเหลือยูทูบเบอร์ไม่ลอยแพแน่นอน ซึ่งไม่ได้ช่วยฟรี แต่ก็ไม่ได้เรียกเงินอะไรมากมาย เพราะคดีไม่มีอะไรซับซ้อน และตนนั้นอยากกลับไปบอกว่า ถ้าสิ่งที่นายอัจฉริยะฟ้องไม่เป็นความจริง เขาก็ต้องรับผลกระทบที่จะตามมา อย่างไรก็ตาม ตนนั้นอยากฝากบอกนายอัจฉริยะว่า ไม่ต้องมาหางานให้ตนทำเพราะตนนั้นมีงานเยอะอยู่แล้วทีมข่าวไปพูดคุยกับนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่เพื่อสอบถามเกี่ยวกับรูปปั้นพญานาค โดยแม่น้องชมพู่นั้นให้ข้อมูลว่าสำหรับครอบครัวผู้สูญเสียอย่างเรานั้นรูปปั้นพญานาค เป็นเหมือนอนุสรณ์สถานแห่งความเจ็บปวดถูกสร้างขึ้นมาหลังน้องชมพู่ตายใครจะคิดว่าเป็นสิ่งที่สร้างรายได้หรือจะเก็บไว้ก็ได้แต่สำหรับแม่รู้สึกเจ็บทุกครั้งที่เห็น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่วังพญานาคอนุสรณ์ความเจ็บปวดแม่น้องชมพู่สุดช้ำเปรียบวังพญานาคเหมือนอนุสรณ์ลูกตายลุงพลยืนยันไม่ทิ้งยูทูบเบอร์พร้อมสู้คดีตัดไม้กรณีน้องชมพู่อายุ3ปีสูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ 11 พฤษภาคม 63 จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตรต่อมาลุงพลหรือนายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่นั้นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชนจนเกิดเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป หลังจากที่ลุงพลนั้นถูกนำตัวเข้าเครื่องจับเท็จตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดวันที่ 9 มีนาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกานายชัยพลวิภาผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายนักข่าว AMARIN TV ได้เดินทางมายังสำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารด้วยรถกระบะส่วนตัวแต่เมื่อขับรถถึงและพบกับผู้สื่อข่าวที่เฝ้ารอนายชัยพลก็ไม่ลงจากรถและขับรถกระบะออกไป หลังจากนั้นเวลา 11:20 น.ร้อยเวรเจ้าของคดีสภ.กกตูมได้นำแฟ้มสำนวนคดีมามอบให้กับพนักงานอัยการให้ข้อมูลว่าเป็นแฟ้มที่ลุงพลถูกกล่าวหาในข้อหาทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์เคลื่อนย้ายไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตและครอบครองไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต เวลา 11:30 น.นายชัยพลและนางสมพรหลาโพ พร้อมด้วยทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้เดินทางมาที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเพื่อพบกับพนักงานอัยการในคดีที่นายชัยพลถูกกล่าวหา2คดีรวม4ข้อหา โดยเมื่อลุงพลและทนายมาถึงก็ได้รีบเดินเข้าสำนักงานอัยการโดยทันทีและเมื่อผู้สื่อข่าวถามลุงพลว่าจะมีแนวทางสู้คดีอย่างไรลุงพลก็ตอบสั้นๆว่าก็ต้องเป็นเรื่องของทนายหลังจากนั้นลุงพลและทนายได้เข้าไปนั่งพูดคุยกับพนักงานอัยการที่ ส่งสำนวนฟ้องลุงพลมีสีหน้านิ่งเฉยและไม่ได้ดูกังวลอะไร หลังจากลุงพลและทนายสมเกียรติพูดคุยกับพนักงานอัยการอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เดินออกมาจากห้อง และทนายสมเกียรติได้บอกให้ลุงพลป้าแตนไปรอที่รถทันทีก่อนจะรับเป็นตัวแทนตอบคำถามกับสื่อมวลชนแทนลุงพล